มันถึงรุนแล้วกันนะ แต่ว่าข้าวเที่ยงไม่ลืมตรงเออ
โอ้ ยาวเตียง
เออ
คนเหนื่อยกันเนาะ
เออไม่ลืม แต่ลืมเรือนงัวลืมเรือนแพะลืมไม่แพะกินน้ำนั้นก็ลืมมานั่น
ไม่ได้เนาะ
ข้าวเที่ยงไม่ลืม
ของเราเองไม่ได้
แต่ว่าลืมข้าวเที่ยงอ่ะจะได้ ในตรงไหน
ذلكم.
อะไรวะ
ذلكم.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين له. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى ذلكم Bermula demikian itu percobaan bala itu sebenar memulia Islam dan menghina kafir. Bermula demikian itu สิ่ง เด็กเดียวนี่สิ่งดังกล่าวนั่น อะไรล่ะ pencobaan นะคือการทดสอบบาลอitu หรือบาลอนั่น sebenar นะ ถูกต้องและmemulia Islam ให้เกียรติกับอิสลาม ที่ตอนทดสอบแรกเดียวก็คือให้เกียรติกับคนอิสลาม dan menghina kafir และต้องการ hina กับกาเฟร นะต้องการ ให้เกียรติกับอิสลามและก็ hina นะ ให้ความต่ำต้อยกับกาเฟร Wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Dan bahwasanya Allah Ta'ala itu menghina dan melaga tipu daya sebelah kafir. และแต่จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ menghina คือทำให้ต่ำต้อย นะทำให้ เสียเปล่า Dan melaga tipu daya sebelah kafir และทำให้วางเปล่าการต้มการหลอกลวงของบรรดากาเฟร หลอกลวงไม่สำเร็จ การต้มของกาเฟรอย่างเดียวนี้ทำให้เสียเปล่า หรือว่าทำให้เลว การต้มของบรรดากาเฟร Kosan ia apa hendak beri binasa muslimin. มันนึกละกาเฟรนั้น นะกาเฟรนั้นนึก apa hendak beri binasa muslimin ว่าอะไร นะ ที่จะให้คนมุสลิมินเสียหาย มันนึกว่าอีทำเพื่อที่ให้มันชิบหายคนมุสลิมินเนี่ย Tiada binasa ia ไม่เสียหายคนมุสลิมิน นะมันนึกจะเสียหายก็ไม่เสียหาย Apa sendiri habis orang-orang besar-besar คือ ตัวมันเองเลย ตัวกาเฟรเอง habis orang besar-besar หมดคนใหญ่ๆ orang besar-besar Mekah คนใหญ่ๆ Mekah หมดไปเลย นะ Dibunuh di Badar hari itulah baru bercahaya sinar matahari Islam นะ คือคนใหญ่ๆเมืองมักกะฮ์เดียวถูกฆ่าที่บาดาด Hari itulah วันนั้นและวันที่รบที่บาดาดนั้น baru bercahaya sinar matahari Islam เริ่ม เรียกว่าพึ่งท่อแสง แวว ตะวันแห่งอิสลาม ตะวันแห่งอิสลามอย่างเดียวนี่คือศาสนาอิสลามเปรียบเสมือนตะวัน เริ่มท่อแสงแววในที่นั้น ในวันที่รบที่บาดาด นะ Pada mata segala kafir-kafir ในสายตาของบรรดาคนกาเฟร Bismillahirrahmanirrahim. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Dan jika kamu minta hukum memenang yang benar dan mengalah yang batal, hei segala kafir, maka sungguh telah datang akan kamu oleh hukumnya itu dengan binasa kamu. แต่ถ้าหากว่าพวกเจ้าขอ นะ minta hukum ขอฮุกุมขอให้ตัดสิน memenang yang benar ให้ชนะและผู้ที่จริง ผู้ที่ถูกให้ชนะ dan mengalah yang batal และให้มันแพ้ นะผู้ที่ผิด Hei segala kafir, hei ทั้งหมดกาเฟร Maka sungguh telah datang akan kamu ดังนั้นแท้จริงได้มายังพวกเจ้านะ Oleh hukumnya itu นะโดยฮุกุม นะฮุกุมของ Tuhan ได้มายังพวกเจ้า Dengan binasa kamu ด้วยให้พวกเจ้าเสียหาย ให้พวกเจ้าพินาศ dan menang muslimin และให้มุสลิมินชนะ Sebab kamu batal muslimin benar ด้วยสาเหตุว่าพวกเจ้าน่ะบาตายพวกเจ้านั้น ไม่ถูกต้อง มุสลิมิน benar คนมุสลิมินน่ะถูก เพื่ออะไร dengan ikut Allah dan Rasulnya ด้วยการตาม Allah และตาม Rasul คนมุสลิมินนั้นที่ว่าถูกนะเพราะมันตาม Allah ตาม Rasul Riwayat คือมีรายงาน Adalah Abu Jahal berdoa yang lah Abu Jahal ได้ขอdoa ขอmakan lah Abu Man ขอdoa kan ketika hendak keluar pada perang Badar ตอนที่จะออก ไปทำศึกที่บาดาล bersama-sama lain-lain Quraisy นะ พร้อมกับกุเรชอื่นๆนะเอื่นจากอบูญะฮัลนะ มาอบูญะฮัลขอดอ ตอนที่จะออกไปรบที่บาดาลนะ ขอดอ serta bergantung dengan tirai Kaabah พร้อมด้วยโยเกี่ยวโยง โยกับมานของกะบะห์ นะขอดอถือมานกะบะห์โย เฮ้ Tuhanku มันว่าอบูญะฮัลว่าเฮ้ Tuhan ของฉัน Mana-mana kami ada memutus rahim นะไหนๆเนี่ย พวกเรานี่ ada memutus rahim ที่มีการตัดขาดญาติมิตร Dan mendatang akan kami dengan barang yang tiada kami ketahui และได้นำมายังพวกเรา นะโดยสิ่งที่ว่าพวกเราไม่รู้ Maka binasakan dia esok hari ดังนั้นให้มันเสียหายให้มันชิบหายจะต่อพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้ให้มันชิบหายใช่ พวกที่ตัดขาดญาติมิตร พวกที่นำมาอย่างพวกเราโดยสิ่งที่พวกเราไม่รู้ ใครล่ะมันว่าตัดขาดญาติมิตรไม่ถึงนบีเรา ใครล่ะที่นำมายังพวกมันนั้นโดยสิ่งที่ว่าพวกมันไม่รู้มันถึงนบีเรา มันว่าให้มันเสียหายสิ พรุ่งนี้ให้มันเสียหาย Maka qasad doanya itu dengan ได้นึกและdoaของมันนะ อบูญะฮัลนั้น atas Nabi มันนึกให้ลงบนนบีให้นบีเสียหายเพราะว่านบีนั้นเป็นคนที่ทำให้ตัดขาดญาติมิตร นะ ใครที่เข้าอิสลามจากเดียวนึงจากเดียวนึงมันไม่ตามเลย นะกับญาติมิตรมันนั้นไม่ตามเลยมันว่านบีมุฮัมมัดเป็นคนทำ ตัดขาดญาติมิตร และก็ได้นำมากับสิ่งที่พวกมันไม่รู้ นะ ให้มายึดถืออัลลอฮ์ ให้มานะngucap sang kalimah นะ เลยก็ซัดดอของมันนั้นมันนึกในดอของมันให้ถูกลงบนนบี dan muslimin ให้ถูกบนคนมุสลิมีน Pada hakikat ia doa atas dirinya ในความเป็นจริงแล้วมันdoaลงบนร่างมันเอง ให้ถูกร่างเอง Dan segala kafir yang dibunuh sertanya และมันก็doaให้ถูกลงบนทั้งหมดกาเฟรที่ถูกฆ่าพร้อมกับมันdi Badar นั่นคือhakikatอยู่พนัน ทำไมว่าพนันล่ะ Kerana ia apa yang mendatang dengan sesuatu yang tidak disuruh Allah เพราะว่ามันนั่น มันแหละเป็นคนนำมา ด้วยสิ่งที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ และรอซูลไม่ได้ใช้ yang jadi putus rahim ที่เป็นการตัดขาดสัมพันธ์ญาติมิตร นะมันไปทำสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่รอซูลไม่ใช่ ด้วยการกระทำของมันนี่เลยทำให้ตัดขาดญาติมิตร นะ ซึ่ง พวกนบีล่ะตามอัลลอฮ์ตามรอซูล นะ วะอินตังตะฮูฟะฮุวะค็อยรุลละกุม Dan jika kamu berhenti daripada kufur และถ้าหากพวกเจ้า นะหยุดจากเป็นกุฟร dan perang Nabi Muhammad itu และได้ทำศึกกับนบีมุฮัมมัดนั้น Maka iaitu terlebih baik bagi kamu. ถ้าพวกเจ้าหยุดจากการกุฟรหยุดจากการทำศึกกับนบีมุฮัมมัดนั้น Maka iaitu ดังนั้นการที่ว่าหยุดจากกุฟร และหยุดจากการทำศึก แต่lebih baik bagi kamu ยิ่งที่ดีสำหรับพวกเจ้าเฮกาเฟรกาเฟรเฮบรรดากาเฟรทั้งหลาย Wa in ta'udu na'ud dan jika kamu ulang balik perang Nabi Muhammad ถ้าหากพวกเจ้ากลับไปทำลาวเนาะคือรบกับนบีมุฮัมมัด Nescaya kami ulang balik menolongnya แน่นอนเราหมายถึงอัลลอฮ์ แน่นอนเราก็ กลับไปช่วยลาว นะ kami ulang balik menolongnya เราก็กลับไป ช่วยนบีลาว atas kamu บนพวกเจ้านะ Walan tughniya ankum fi'atukum Walan tughniya ankum fi'atukum syai'an walau kasurat Dan tiada mengaya daripada kamu itu, jamaah kamu itu suatu และจะไม่ปล่อยจากพวกเจ้านั้น Jamaah kamu itu คณะของพวกเจ้านะ suatu สักสิ่งนึง ไม่ทำให้มั่งมี จากพวกเจ้าและjamaahของพวกเจ้าสักสิ่งนึง Dan jika banyak sekalipun และถึงไม่ว่ามากสักที่ก็ตาม Muhammad menang juga Muhammad ชนะถึงว่าพวกเจ้ามากกับมุฮัมมัดชนะเช่นกัน Daripada kamu จากพวกเจ้าเนี่ย Wa annallaha ma'al mu'minin Dan bahawa Allah Ta'ala itu และแท้จริง Allah Ta'ala นั้น serta sekalian orang yang mukminin นะพร้อมกับทั้งหมดคน ที่เป็นผู้ที่อีมัน พร้อมเพื่อละ pertolongannya Allah Ta'ala ช่วยเหลือ กับคนที่อีมันไหมนะ นะ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะตีอุลลอฮะวะรอซูละฮ์ วะลาตะวัลลาอัน วะอันตุมตัสมะอูน วะลาตะกูนูกัลลซีนะกาลูซะมิอ์นาวะฮุมลายัสมะอูน ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูวัลลอฮุอาลัม ท่านผู้นำนะครับนบีฟิตนะ แล้วกาเฟมันก็ว่านบีฟิตได้ล่ะ ว่านบีมุฮัมมัดนี่เนี่ยถ้าไม่แตกแยก ระวัง พ่อแม่พี่น้อง นะถ้าไม่แตกแยกกัน นะแต่ว่านบีฟิตได้ล่ะ ของผู้ย่าตายาย ว่ายมันไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปี มันมาถึงมันแต่ปรับซะ ว่า มุฮัมมัดฟิต
เปลี่ยนของมันเนาะ
เป็นของมัน
แต่ของมันไม่รู้เรื่องมาให้เนาะ
นั่นแหละ Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa syukran Allah tabaraka wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa 'amalin la yurfa'u wa du'a'in la. Allahumma zidna 'ilma wa fahimna 'ilma. Allahumma ij'alna minal ulama'il 'amilin wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.